นะจุดฝั่งซ้ายคือยังมีน้ำหมอกอยู่นะฮะค้างที่ใบนะฮะ หลังจากพ่นโดรนไปแล้วน้ำหมอกหายไปก็จะเป็นสีเขียวเข้มนะครับ อันนี้เราก็จะได้ดูว่านะครับโดรนเราพ่นได้ทั่วถึงไหม เราก็สามารถเช็คได้นะครับถ้าเรามาพ่นในตอนเช้านะครับ นะครับ บริเวณนี้ก็จะยังไม่ได้พ่นเนาะอันนี้เขาจะเก็บตอนกลับนะครับ ลายนี้จะเก็บตอนกลับ ตอนใกล้จะเสร็จงาน นะครับก็จะเห็นครับฝั่งนี้ก็พ่นไปแล้วก็ลมจากโดรนก็จะไล่เอาน้ำหมอกที่ค้างอยู่ใบทิ้งนะครับ มันก็จะกลายเป็นสีเขียวเข้มที่ไม่มีน้ำหมอกเนาะอันนี้ก็เช็คได้ง่ายเนาะ ถ้าเรามาพ่นตอนเช้านะครับปากใบก็จะเปิดเนาะ ก็รับเอาสารเคมีที่เราพ่นลงไปได้เต็มที่เนาะเอาไปสังเคราะห์แสงในตอนกลางวันที่มีแดดได้เลยนะครับ อันนี้คือประโยชน์ของการพ่นโดรนเนาะในช่วงเช้า ครับหลายท่านก็ถามเข้ามานะครับว่าการพ่นยานะครับ ช่วงเวลาไหนเหมาะสมที่สุดนะฮะ การพ่นยาที่ดีมีประสิทธิภาพนะครับทำให้ต้นข้าวเราต้นพืชเราเอายาที่เราพ่นไปใช้ได้เกิดประโยชน์ที่สุดนะครับก็จะมีอยู่2ช่วงเวลาเนาะคือช่วงเช้าตรู่เลยนะฮะ ช่วง ตี 5ถึง 9 โมงเช้า นะครับจะเป็นช่วงที่ปากใบเขาเปิด นะครับอากาศไม่ร้อนเนาะยังไม่มีแดดเท่าไหร่ ปากใบเขาเปิดเราก็สามารถพ่นได้เลยนะฮะ จะเป็นธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมหรือว่าปุ๋ยทางใบก็พ่นได้นะครับ อันนี้คือพูดถึงการให้ปุ๋ยทางใบเนาะ นะครับช่วงเช้าเป็นช่วงเวลาแรกเนาะนะครับที่เราแนะนำให้เกษตรกรได้พ่นยานะครับอีกช่วงหนึ่งนะครับก็จะเป็นช่วงเย็น นะครับเพราะว่ากลางวันแดดมาเนี่ยปากใบเขาจะปิด ปากใบของต้นพืชทุกชนิดเลยฮะเขาจะปิด นะครับเขาจะปิดแล้วก็ จะทำให้การดูดซึมนะครับของธาตุอาหารที่เราพ่นเข้าไปเนี่ย มันดูดซึมได้น้อยประสิทธิภาพมันต่ำ เปลืองปุ๋ยโดยใช่เหตุเปลืองปุ๋ยเปลืองยาโดยใช่เหตุนะครับอันนี้พูดถึงการพ่นทางใบเนาะนะครับ ส่วนอีกช่วงเวลาหนึ่งก็คือเป็นช่วงเวลาตอนเย็นนะครับเป็นช่วงเวลาตอนเย็น ก็ปากใบเขาจะเปิดอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าอากาศอุณหภูมิมันไม่ร้อนเหมือนตอนกลางวันนะครับพอถ้าร้อนปุ๊บปากใบปิดนะครับแดดมาปากใบปิดนะครับแดดไปก็ปากใบเปิด ปากใบเปิดปิดนะครับตามอุณหภูมิแล้วก็ช่วงแดดเนาะนะครับก็จะทำให้การรับสารอาหารที่เราพ่นเข้าไปให้เขาเนี่ยได้เต็มที่นะครับช่วงที่2ก็คือช่วงเย็นครับช่วงเย็นก็ตั้งแต่ 5 โมงเย็นไปนะครับจนถึงมืด นะค ช่วงเย็นจะได้เปรียบตรงที่ถ้าเราพ่นยาฆ่าแมลง ยาหนอน มันจะมีประสิทธิภาพมากนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าแมลงหนอนเนี่ยเขาจะออกหากินตอนกลางคืนอยู่แล้ว ถ้าเราพ่นช่วงเย็นได้เนี่ยช่วงมืดๆเนี่ยพบเพเนี่ย5 โมงเย็น6 โมงเย็นเนี่ย มันก็จะได้ผลในกรณีที่ กำจัดหนอนแมลงนะครับได้ดีนะครับ เพราะว่า เขาออกมาหากินตอนกลางคืนเนาะถ้าเราพ่นปุ๊บไปมันก็มีโอกาสที่จะสัมผัสโดนตัวของหนอนแมลงได้ดีกว่าพ่นตอนกลางวัน หรือตอนเช้าตรู่เนาะ นะครับ อันนี้ก็จะ เป็นข้อแลกเปลี่ยนเนาะเป็นองค์ความรู้นิดๆหน่อยๆเป็นเทคนิคที่จะมาเล่าสู่พี่น้องเกษตรกรได้ฟังเนาะก็เลือกเวลาเอาตามที่เราสะดวกเนาะแต่ให้เป็นช่วงเวลานี้ฮะสองช่วงเวลานี้ก็คือเช้าตรู่นะฮะตี 5ถึงไม่เกิน9 โมงเช้านะครับกับช่วงเวลาเย็นคือ5 โมงเย็นไปจนถึงมืด นะครับ สองช่วงเวลานี้การพ่นปุ๋ยทางใบจะได้ประสิทธิภาพมากที่สุด นะครับก็ฝากให้เกษตรกรเรานะครับไปลองปรับใช้ดูแล้วก็สังเกตดูนะฮะ นะครับท่านใดไม่เชื่อก็ไม่ได้ว่ากันครับลองพ่นกลางวันตอนที่เรา แบบสายๆดูก็ได้ <laughs> เปรียบเทียบกันนะครับว่าการตอบสนองของต้นข้าวเราเนี่ยมันจะแตกต่างกันไหมนะครับแต่โดยรวมแล้วตามหลักก็คือ การ เปิดของปากใบ นะครับของต้นพืชเนี่ย มันมีผลในการที่จะดูดซึมเอาธาตุอาหารที่เราพ่นให้ไปให้เขาเนี่ยไปใช้นะครับได้ดีแตกต่างกันนะครับเนาะก็ฝากไว้นะฮะสำหรับท่านที่นะครับอยากจะพ่นปุ๋ยทางใบก็ลองพิจารณา2ช่วงเวลานี้ดู นะครับ สำหรับวันนี้ลาท่านไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ